เป็นเรื่องของสุขภาพล้วนๆค่ะ มีอุปกรณ์นิดเดียววัตถุดิบนิดเดียวค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมที่1ค่ะ นมสดรสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็โยเกิร์ตยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ดูซิหน่อยนะเป็นสมาชิกของ moomall ใช่ไหมคะ ห้างสรรพสินค้าและการบริการที่อยู่ในมือถือของทุกท่านนะคะ โอ้โห ง่ายมากๆเลย ซื้อนมซื้อโยเกิร์ตที่ไหนไม่ได้ส่วนลดไม่ได้คะแนน แต่นี่ซื้อผ่านโลตัสเข้ามาช็อปใน moomall ที่โลตัสซื้อคูปองโลตัสแล้วก็จ่ายที่โลตัส โอ้โห ได้ทั้งของคุณภาพที่ชอบ และยังได้ส่วนลดด้วยและคะแนนด้วยนะเนี่ยค่ะ ได้ประโยชน์มากๆนะคะ จ่ายที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการ แต่มันไม่ได้รายได้เพิ่มนะสิ มาจ่ายในแอป moomall กันดีกว่านะคะ มีสินค้าเป็นหมื่นๆรายการเลยค่ะ เริ่มนะคะ นมสดรสจืดนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ ครึ่งถ้วย โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้ ครึ่งถ้วยเช่นเดียวกัน น้ำผึ้งที่ซื้อจากใน moomall นะคะ น้ำผึ้งดอกไม้ป่าเพียง 1 ช้อนชาค่ะ 1 ช้อนชาเท่านั้น และน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวบีบคั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ถึง 2 ก็ได้ค่ะ 1 หรือ 2 ช้อนชาก็ได้ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้น้ำโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพ และก็ลดน้ำหนักได้ด้วย ให้ดื่มเช้าก่อนนอนนะคะ แค่ 2 ครั้งเท่านั้น ดื่มเช้าแล้วก็ก่อนนอนเท่านั้นค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ น้ำผึ้งออกไปนิดนึง ได้แบ่งน้ำผึ้งมาใส่ขวดเล็กไว้แล้วนะคะ แล้วก็นมนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เริ่มนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครเข้ามาแล้ว กดหัวใจให้หน่อยด้วยนะคะ กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ในด้านสุขภาพของผู้คนเลยนะคะ โอ้โห ดูสิ นี่ครึ่งถ้วยแค่นี้เองนะ แล้วก็โยเกิร์ตล่ะ มาดูนะ โยเกิร์ตก็ครึ่งถ้วยเช่นเดียวกันค่ะ โยเกิร์ตเหนียวจังเลยค่ะ สักครู่นะคะ เสียเวลาแกะโยเกิร์ตนิดนึง โอ้โห เหนียวจังค่ะ สักครู่ค่ะ หาอุปกรณ์ก่อนนะ สักครู่นะคะ เอาละ โยเกิร์ตครึ่งถ้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใส่ด้วยกันเลย เรียบร้อยนะคะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง1ช้อนชาค่ะ น้ำผึ้งดอกไม้ป่าค่ะ น้ำผึ้งดอกไม้ป่า 1ช้อนชาเรียบร้อยค่ะ สุดท้าย คนนะคะ คนคนคน สุดท้ายสาวเปรี้ยวแบบหน่อยนะคะ สาวเปรี้ยวแบบโค้ชครูหน่อยนี้นะคะ มะนาวต้อง2ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็1พอนะคะ แต่หน่อยต้อง2ค่ะ 2ช้อนชาเลย โอ้โห แค่นี้ค่ะ วันนี้เป็นไลฟ์ที่สั้นมากๆเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็เอาไว้ดื่มนะคะ มื้อเช้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะดื่มเพื่อมื้อเช้าของเราสักหน่อยนึงก่อนนะคะ แล้วก็จะเก็บใส่ขวดเอาไว้เลยนะคะ เข้าตู้เย็นเอาไว้ทานมื้อก่อนนอนด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายแค่นี้เองค่ะ ผสมปุ๊บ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 ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้องชิมแล้วค่ะ เรื่องนี้ต้องขยายค่ะ ต้องชิมก่อน ขอคนอีกสักครั้งนะคะ ฮ่าฮ่า ดื่มเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดหัวใจให้นะคะ เปรี้ยวได้สมใจค่ะ เปรี้ยวสมใจมากๆค่ะ เพื่อสุขภาพกันนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์ 7:15 น.ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดช่องทางในการมองเห็นของช่องของท่านค่ะ วันนี้บ๊ายบายไปก่อนค่ะ ด้วยน้ำโยเกิร์ตค่ะ น้ำโยเกิร์ต